สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
สวัสดีค่ะ
FPHTUOpenHouse Online สองพันยี่สิบสอง Live Streaming เจาะลึกทุกหลักสูตรปริญญาตรี โท เอก ค้นหาตัวตนที่ใช่ สาขาที่ชอบกับคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับผม ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายกัสกรเกตจันทึก นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรมครับ
และดิฉันนะคะ นางสาวอัญชิษฐาสุนทรปิยพันธ์ นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการสร้างเสริมสุขภาพเชิงนวัตกรรม รับหน้าที่เป็นพิธีกรในครั้งนี้ค่ะ สำหรับ อี พี ที่ หก นี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับหลักสูตรปริญญาโทในภาคพิเศษค่ะ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต การจัดการสุขภาพ ความปลอดภัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งจะจัดการเรียนการสอนกันที่ศูนย์รังสิตนี่เองล่ะค่ะหลักสูตรนี้นะคะก็จะมุ่งเน้นการบูรณาการทางศาสตร์ต่างๆในด้านวิทยาศาสตร์ สุขภาพ สังคม และการบริหารจัดการ เพื่อที่จะให้ผู้เรียนมีมุมมองในมิติต่างๆ อย่างรอบด้าน โดยคำนึงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ อี พี สุดท้ายแล้ว แต่เราก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่คุณ ข้อที่หนึ่งนะคะ กด subscribe YouTube FPH Thammasat Channel
สอง กดไลค์และแชร์วิดีโอในงาน FPHTUOpenHouse และโพสต์ไปยังหน้าไทม์ไลน์ Facebook ของตัวเอง พร้อมทั้งเขียนบอกจุดเด่นของหลักสูตร หรือชอบอะไรในหลักสูตร และอย่าลืมตั้งค่าเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะครับ จะได้มองเห็นกัน
และอย่าลืมติด แฮชแท็ก FPHTUOpenHouse นะคะ ตัวอย่างเช่น หลักสูตรนี้มันเวอร์เวอร์เวอร์ต้องเรียนแล้วปะ แฮชแท็ก FPHTUOpenHouse นะคะ
จากนั้นคณะกรรมการจะสุ่มผู้โชคดีและสุ่มของรางวัลที่มีอยู่ถึง สิบห้า รางวัลด้วยกัน
อย่าลืมร่วมสนุกตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรศิริมามงคลสำริดรองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะสาธารณสุขศาสตร์จะมาแนะนำหลักสูตร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขา วิชาการจัดการสุขภาพ ความปลอดภัย และอนามัยสิ่งแวดล้อมครับ ท่านจะมาเป็นผู้ที่ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับหลักสูตรว่าเป็นอย่างไร มีจุดเด่นอะไรบ้าง และแนวทางการรับสมัครเป็นอย่างไร รวมถึงการพูดคุยและตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่หลายๆคนสงสัยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเรียนเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำตัวหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตการจัดการสุขภาพ ความปลอดภัยและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งหลักสูตรนี้เนี่ยก็มีจุดเด่นนะคะในเรื่องของการบูรณาการศาสตร์ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้ศาสตร์หรือองค์ความรู้เดียวเนี่ยในเรื่องของการทำงานแล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาทางด้านสาธารณสุขเนี่ยคงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในหลักสูตรนี้จะมีการบูรณาการนะคะทั้งงานทางด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย เรื่องของการจัดการสุขภาพ เรื่องของการจัดการเรื่องของข้อมูลนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบูรณาการศาสตร์เนี่ยจึงเป็นจุดเด่นนะคะที่ในหลักสูตรเนี่ยให้ความสำคัญ ทีนี้ในส่วนของการทำงานหลังจากที่จบการศึกษาในหลักสูตรนี้ไปแล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะไปเป็นนักวิชาการสาธารณสุขไปทำงานทางด้านสาธารณสุขในระดับท้องถิ่นได้นะคะ ไปเป็นนักวิจัย ไปเป็นนักวิชาการนะคะ หรือแม้กระทั่งถ้าวางแผนนะคะว่าจะไปเป็นอาจารย์ต่อในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกโดยใช้หลักสูตรนี้เนี่ยเป็นฐานได้นะคะค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนนะคะในตัวหลักสูตรเนี่ยก็จะใช้รูปแบบการเรียนแบบ Active Learning นะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เข้ามาก็จะต้องเข้ามาร่วมมีกิจกรรมนะคะกับอาจารย์ผู้สอนเอ่อเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นการเรียนจะไม่ได้เป็นเรื่องของรูปแบบการบรรยายเพียงอย่างเดียวนะคะ มีทั้งเรื่องของการทำกิจกรรมในชั้นเรียน มีทั้งเรื่องของการศึกษาดูงาน มี มีเรื่องของการทำโครงการโครงงานต่างๆ เป็นต้นนะคะ ซึ่งอาจารย์ที่ ได้มาสอนในหลักสูตรนี้ก็เป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ทั้งภายในคณะแล้วก็อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ทั้งในส่วนของกระทรวง แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานเอกชนต่างๆนะคะ ที่ที่ทางคณะเนี่ยได้เชิญมา เพราะฉะนั้นเนี่ย นักศึกษาที่เข้ามาเรียนนะคะ ก็จะเกิดเครือข่าย แล้วก็ได้มุมมองในมิติต่างๆเนี่ยที่กว้างขึ้น เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการจัดการทางด้านสุขภาพต่อไปค่ะ คราวนี้ถ้าหาก มีนักศึกษาที่สนใจนะคะที่จะสมัครเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้คำถามคือเอ๊ะต้องจบ ทางด้านสุขภาพไหมจบสาขาอื่นได้หรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเข้ามาเป็นนักศึกษาในหลักสูตรนี้นะคะเราก็เปิดรับกว้างเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรเรื่องของการบูรณาการศาสตร์นะคะแต่ที่เราเปิดรับสมัครเป็นลำดับแรกๆเนี่ยก็คือเป็นนักศึกษาที่จบทางด้านสายสุขภาพนะคะทางด้านสาธารณสุขแต่ถ้าเป็นนักศึกษาสาขาอื่นที่มีความสนใจนะคะที่จะเข้ามาเรียนและบูรณาการศาสตร์ที่ตัวเองจบมาตอนป.ตรีเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครได้เพราะตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับในเรื่องของการพิจารณาของอาจารย์ผู้รับสมัครนะคะอย่างที่บอกว่าสาธารณสุขเราบูรณาการศาสตร์อาจจะสนใจทางด้านนิติศาสตร์จบป.ตรีมาทางด้านนิติศาสตร์นะคะแล้วใช้จุดแข็งตอนป.ตรีเนี่ยมาบูรณาการศาสตร์ทางด้านสาธารณสุขอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะหรือแม้กระทั่งบอกว่าจบทางด้านวิศวะแต่มีความสนใจที่จะใช้ศาสตร์ทางด้านวิทยาทางด้านวิศวะเนี่ยมาบูรณาการศาสตร์กับทางด้านสุขภาพทางด้านสาธารณสุขตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งใบสมัครมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะ อันนี้ก็มีหลายคำถามนะคะที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของทุนการศึกษานะคะ ในส่วนของหลักสูตรเนี่ยเราก็จะมีทุนบางส่วนนะคะที่สนับสนุนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ทุนที่เต็มจำนวนให้กับนักศึกษานะคะสำหรับเรื่องทุนวิทยานิพนธ์เนี่ย ก็สามารถที่จะขอได้ผ่านช่องทางของคณะโดยผ่านจากอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะคะนอกจากนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็มีเรื่องของการสนับสนุนวิทยานิพนธ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงแหล่งทุนอื่นๆด้วย สำหรับเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์นักศึกษาหลายคนเนี่ยที่เข้ามาเรียนแล้วอาจจะกังวลว่าเอ๊ะจะทำวิจัยและจะใช้ทุนจากตรงไหนนะคะก็ต้องบอกว่าในส่วนของอาจารย์ในหลักสูตรเรานะคะก็มีอาจารย์หลายท่านที่ได้รับทุนจากภายนอกซึ่งทุนจากภายนอกตรงนี้นะคะถ้านักศึกษาเข้ามาร่วมด้วยในเป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์ที่จะเข้ามาทำกับอาจารย์ก็สามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆของการศึกษานี้นะคะก็ต้องการที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมุ่งใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในหน่วยงานนะคะซึ่งมีอยู่เยอะแต่ว่ายังไม่ได้ทำใช้ประโยชน์เนี่ยได้เต็มที่ก็เอามาเป็นช่องทางในการทำวิทยานิพนธ์ได้เช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะ ระหว่างแผนกแบบกสองกับแผนขเหมาะกับคนประเภทไหนควรเลือกแบบไหนดีคะ
อีกหนึ่งคำถามค่ะที่ก็จะได้ยินคำถามจากนักศึกษาบ่อยๆว่าจะลงเรียนเลือกแผนกหรือว่าจะเลือกแผนขอดีนะคะในในการศึกษาซึ่งแผนกความหมายก็คือก็จะต้องทำวิทยานิพนธ์ต้องลงหน่วยกิตทำวิทยานิพนธ์เนี่ยสิบสองหน่วยกิตแต่ถ้าเป็นแผนขอก็จะทำสาระนิพนธ์หกหน่วยกิตถ้าดูจำนวนหน่วยกิตแล้วเนี่ยดูเหมือนมันต่างกันนะคะนักศึกษาก็จะต้องวางแผนนะคะว่า ถ้าต้องการที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาเอกนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าเลือกช่องทางในเรื่องของการ เลือกแผนกคือทำวิทยานิพนธ์อันนี้จะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำวิทยานิพนธ์การทำวิจัยเนี่ยที่ลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเวลาไปต่อยอดในเรื่องของการเรียนต่อในระดับปริญญาเอกเนี่ยนะคะก็จะทำให้นักศึกษามีพื้นฐานในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างเป็นระบบมากขึ้นค่ะสำหรับในส่วนของแผนขอที่เป็นสารานิพนธ์ก็ต้องต้องบอกนะคะว่าในส่วนของหลักสูตรนี้ก็จะใช้เรื่องของกระบวนการการทำวิจัยเนี่ยคล้ายๆกับแผนกในการดำเนินการนะคะเพียงแต่ว่าตัวหัวข้อหรือวัตถุประสงค์การวิจัยเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาว่าจะให้มีความเข้มแข็งหรือต้องการให้นักศึกษาเนี่ยที่ทำสารนิพนธ์เนี่ยมีความ มีประสบการณ์ในเรื่องของการการการทำวิจัยเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาแผนแผนกกับแผนขอเนี่ยในส่วนของหลักสูตรเราก็จะดำเนินการใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าตัวหน่วยกิตเนี่ยอาจจะแตกต่างกันค่ะ
หลักสูตรของเรามีความแตกต่างหรือว่ามีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจากสถาบันอื่นคะ
ค่ะทีนี้ก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ก็จะถูกถามบ่อยว่าเอ๊ะหลักสูตรเนี้ยนะคะของธรรมศาสตร์เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นยังไงทำไมถึงจะต้องมาลงเรียนที่หลักสูตรนี้ที่ธรรมศาสตร์นะคะ หลักสูตรการจัดการสุขภาพความปลอดภัยอนามัยสิ่งแวดล้อมหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรพิเศษเรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนที่ทำงานอยู่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์อาจจะไม่มีเวลานะคะที่จะ เพิ่มทักษะหรือองค์ความรู้ในเรื่องของการทำงานตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ มาเรียนในตัวหลักสูตรนี้ได้นะคะก็จะเรียนทั้งวันนะคะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะนักศึกษาก็ยังทำงานได้ตามปกติค่ะ
อาจารย์ครับ การเลือกวิชาเอกเนี่ยสามารถเปลี่ยนวิชาเอกภายหลังได้หรือไม่ครับ
ทีนี้ในตัวหลักสูตรนะคะ นี้เนี่ยก็จะมีสาขาย่อยอยู่ทั้งหมดสามสาขา สาขาแรกก็คือเรื่องของการจัดการอาชีวอนามัยอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะสาขาที่สองก็คือเรื่องของ การจัดการสุขภาพและการพัฒนาอย่างยั่งยืน สาขาที่สามก็คือเรื่องของการจัดการข้อมูลสารสนเทศทางด้านสาธารณสุข อันนี้สามสาขานี้ตอนที่นักศึกษาสมัครเข้ามานะคะนักศึกษาจะเลือกตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วล่ะ อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะพอเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยอยากจะขอเปลี่ยนสาขาได้ไหม นะคะถ้ายังเป็นเทอมหนึ่งเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้นะคะที่แจ้งความจำนงว่าจะขอสลับสาขา แต่พอเป็นปีหนึ่งเทอมสองแล้วเนี่ยนะคะอันนี้เริ่มลำบากแล้วเพราะว่านักศึกษาจะต้องเข้าเรียนในส่วนของเอ่อสาขาที่ตัวเองเลือกเนี่ยเป็นหลักก่อนเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมสองนะคะมันจะมีบางรายวิชาที่นักศึกษาอาจจะต้องแยกแยกกันเรียนนะคะดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสาขาในในในเทอมหนึ่งปีหนึ่งยังมีความเป็นไปได้ซึ่งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรเนี่ยนะคะก็จะร่วมกันพิจารณานะคะค่ะ
อาจารย์ครับ และในช่วงนี้เป็นช่วงโควิด มีลงศึกษาดูงานบ้างหรือเปล่าครับ
ในตัวหลักสูตรเนี่ยนะคะก็จะมีบางรายวิชาที่กำหนดให้นักศึกษาต้องลงพื้นที่รวมถึงศึกษาดูงานนอกสถานที่ด้วยนะคะซึ่งในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่สามารถลงพื้นที่ได้ด้วยข้อจำกัดว่าพื้นที่ยังยังไม่สามารถที่จะรองรับเรื่องของการการเข้าพื้นที่ด้วยด้วยสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าพอในช่วงนี้น่าจะหลังเวฟห้าระยะที่ห้าของโควิดสิบเก้า ทางทางหลักสูตรเนี่ยนะคะก็มีแผนนะคะที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปศึกษาดูงานในสถานที่จริงมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสในเรื่องของการลงพื้นที่เพื่อที่จะศึกษาดูงานอื่นๆนะคะซึ่งก็เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงจากการลงพื้นที่ค่ะ
ในอนาคตจะมีโอกาสทำเป็นหลักสูตรออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหมคะ
ก็มีคำถามถามว่าเอ๊ะอนาคตเนี่ยในตัวของหลักสูตรนะคะเอ่อเนี้ยเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมที่จะทำเป็นออนไลน์นะคะเอ่ออันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแนวคิดนะคะตั้งแต่ผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยลงมาแล้วนะคะที่ต้องการให้หลักสูตรเนี่ยปริญญาโท ได้มีการจัดเรื่องของรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์อนาคตเนี่ยนะคะเรื่องของการเรียนในหลักสูตรต่างๆของป.โทของคณะก็มีแนวโน้มที่จะปรับในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ได้รับดีกรีรวมถึงในเรื่องของการเรียนแบบสะสม เป็นหน่วยกิตรายวิชานะคะก่อนเขาจะมาเรียนป.โทในคณะด้วยซ้ำอันนี้ก็มีแผนในอนาคตนะคะถ้าหลายคนสนใจก็ลองติดตามเป็นระยะนะคะ สำหรับเรื่องของการศึกษาดูงานนะคะที่อยู่ในรายวิชาตรงนี้เนี่ย เป็นส่วนที่ทางหลักสูตรได้ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณต่างๆทั้งหมดให้นะคะทีนี้ในกรณีที่ในอนาคตเนี่ยจะมีการศึกษาดูงานต่างประเทศนะคะตรงนี้ก็ต้องมีการหารือร่วมกันระหว่างนักศึกษากับกรรมการบริหารคณะเพราะว่าในตัวหลักสูตรเนี่ยเราไม่ได้วางแผนให้นักศึกษาไปดูงานต่างประเทศนะคะดังนั้นเนี่ยหน่วยกิตต่างๆที่ที่มีการกำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็จะเป็นเพียงเรื่องของการศึกษาดูงานภายในประเทศค่ะ
อาจารย์คะ แล้วการเรียนต่อปริญญาโททำให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
ในเรื่องของความก้าวหน้านะคะ หลังจากที่เรียนจบหลักสูตรในระดับปริญญาโทแล้วเนี่ยก็มีหลายคนนะคะก็ได้วางแผนชีวิตว่าเมื่อจบป.โทแล้วบางคนก็สามารถที่จะเอาวุฒินะคะของป.โทเนี่ยไปเพิ่มในส่วนของเงินเดือนได้ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับบางหน่วยงานนะคะ แต่หลายคนที่เข้ามาเรียนแล้วก็ ใช้วุฒิการศึกษาเนี่ยนะคะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรไฟล์ของตัวเองที่จะเปิดโอกาสชีวิตนะคะในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการ ศึกษาเล่าเรียนต่อในระดับในระดับปริญญาเอกนะคะงั้นคำถามว่าเอ๊ะปริญญาโทเนี่ยเป็นแค่ ใบปริญญาบัตร เป็น เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คงใช่นะคะถ้านักศึกษาที่เรียนจบไปนะคะแล้วมองว่ามันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งแต่การเรียนปริญญาโทเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นการสร้างเครือข่ายและมันก็เป็นการเปิดโอกาสชีวิตนะคะมันทำให้นักศึกษาเนี่ยได้มีแนวคิดได้มีการพัฒนาเรื่องของมุมมองต่างๆที่มันกว้างขึ้นนะคะแล้วก็ได้ฝึกเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะคะรวมถึงเรื่องของการสังเคราะห์ต่างๆนะคะอันนี้อาจารย์คิดว่าการเรียนใน ในระดับปริญญาโทเนี่ยนะคะเราไม่ได้มุ่งหวังในเรื่องของแค่ใบปริญญาแต่ว่าปริญญาตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นผลพลอยได้จากการที่นักศึกษาเข้ามาเรียนและได้ส่วนอื่นๆไป มากกว่าใบปริญญาบัตรนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็เดินทางกันมาหลายหลักสูตรแล้วนะคะ ที่เราแนะนำกันไป แต่การแนะนำหลักสูตรของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในโอกาสหน้าเราก็จะมีการมาแนะนำหลักสูตรอย่างนี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะติดตามคณะของเราไว้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ ที่จัดโดยคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง FPH Thammasat Channel และอย่าลืม อย่าลืมอะไร อะไร อันเนี้ย อันเนี้ย กดกระดิ่ง นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ